บักเดืออยู่สวนยางครับบักเดืออยู่สวนยางแล้วนี่นะพี่น้องเอ้ย บักเดืออยู่สวนยาง บักเดือบักเดือกินได้ดิ เออกินได้เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ้ง แมงหัวงอกเออเคยเห็นบ่แมงหัวงอก เอามาฝากหลานเอาแมงหัวงอกมาฝากหลาน แมงหัวงอกมาฝากหลานสักหน่อย หลานน้อยอยู่กทม นี่แมงหัวงอก เอาแมงหัวงอกมาให้หลานดูสักหน่อยดิ นี่เอาแมงหัวงอกให้หลานดู หลานดูแมงหัวงอกนะนี่นะ มือจับเขา เต้นเออ แมงหัวงอกแมงหัวงอกเฮ้ย เฮ้ย แมงหัวงอกอยู่สวนยาง ไอเดียดีไซน์ แมงหัวงอกอยู่สวนยางไอเดียดีไซน์เยอะแยะเลยเว้ยสนุกมากเลยตาสนุกมาก สนุกมากจริงๆนี่แมงหัวงอก อยู่สวนพี่ไอเดียสวนยาง ดีไซน์ทางหนองคายทางบ้านหม้อนะนี่นะ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลย เออให้เขาเต้นให้ดูหน่อย ตึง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  ตึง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  แมงหัวงอกนู่น อีกขนาดหนึ่งเยอะแยะเลย หน้านี้มาทาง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 นี้ เยอะเลย เออ แมงหัวงอกแมงหัวงอก เราให้กระโดดโลดเต้นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ไต่ขึ้นมาแล้วไต่ขึ้นมาแล้วแมงหัวงอกเอ้ยเอ้ยเอ้ย แมงหัวงอกนะไอเดียดีไซน์ ไอเดียดีไซน์คุณตามาเล่นกับแมงหัวงอก เห็นไหมเห็นไหมไอเดียดีไซน์ นี่ ยี่สิบสี่เมษา หกเจ็ดเวลาช่วงบ่ายโมงนิดนิด เอาเขาไต่แล้วเขาไต่แล้วไอเดียดีไซน์ดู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  เคยเห็นไหมถ้าหลานอยากเห็นมาเที่ยวหนองคายกับตาตา นี่ เห็นไหมเห็นไหมนั่น เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เยอะแยะเลยสวนเรามีแมงหัวงอกนะ พี่ไอเดียสวนเรามีแมงหัวงอกนะ ตัวสีขาวผมเขาก็ขาวตัวเขาก็ขาวเห็นไหมเห็นไหม เยอะเลยเยอะเลย เยอะจริงๆโอ้โห นี่ นี่นี่ ไอเดียดีไซน์ เห็นไหมเคยเห็นไหมสนุกเลยตาอยู่คนเดียวนี่หลานไม่มาด้วยนี่ หลานไม่มาเยอะจริงๆเต็มป่าเลยเต็มป่า เต็มป่าเต็มป่าของ สวนพี่ไอเดียดีไซน์นู่นอีกที่หนึ่งยังไม่ขาวนู่น โอ้โหเยอะจริงเยอะจริง เยอะจริงๆบายบาย